โอเคนะครับทีนี้
ไม่เคยได้รองทรงต่ำนะ
สูงไปซะแล้วอ่ะ
รองทรงต่ำจอนบางทีนี้ขอบผมอยู่นี่นะครับกรอบทรงอยู่ตรงนี้หางคิ้วเห็นไหมครับเนี่ย ด้านข้าง กรอบอยู่นี่นะ ด้านหลัง อยู่ที่ติ่งหูครับรองทรงต่ำนะ ถ้ารองทรงกลางครึ่งศีรษะเอ้ยครึ่งหูโทษทีรองทรงสูงครึ่งศีรษะครับ ลงมาเลยครึ่งไปครึ่งไปขึ้นมา ขอบผมด้านข้างด้านหลังโทษที เราดูด้านล่างกันด้านข้างกัน วางหวี45องศาเหมือนเดิมไอตัว mark ก็ได้ครับเอาตัว mark เพื่อนจะได้เห็น โอเคครับตัวนี้นะ เหมือนเดิมนะเหมือนรองทรงกลางแต่ว่าเราจะเอียงหวีออกนิดนึงหนึ่งหวีเห็นไหมครับ เห็นยัง สองครับนิดเดียวสามครับ นั่นแล้วก็แต่งตรงนี้ให้นวล รองทรงต่ำจอนบางตีนผมจะไม่มี ขาวนะครับจะมีลักษณะนวลกลืน แต่งนิดเดียว คว้านเป็นรูปจร นิดหนึ่งรอบเดียวจบนะครับเราจะไม่มาเก็บรอบอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วคว้านด้านข้าง หนึ่งละเห็นฐานหรือยังทีนี้ เห็นแล้วนะ สองครับ ปลายหวีจำได้เนาะว่าทำอะไรปลายหวีทำอะไรครับ ไปวัดฐานนะโอเคครับผมใช้ส่วนที่สองตัดนะนิดเดียว อยู่ที่สันหวีฟันหวีจมงี้จบเลยนะครับต้องเอียงออก นิดหนึ่งหนึ่ง สองยกสามรอยขึ้น เห็นไหมครับแล้วก็แต่งตรงนี้ให้กลืนกันนิดเดียว คำว่านิดเดียวนี่แหละครับวัดกันตรงนี้แหละนิดเดียวจริงๆห้ามนิดเยอะนะนิดนึงพอสองละสามครับงัดขึ้นมาเนี่ย ไปวัดฐาน ยกขึ้น เสร็จแล้วแต่งตรงนี้ขึ้นไปเชื่อมครับเนี่ยใช้ส่วนที่สองนะเนี่ยตรงนี้ขึ้นไปผมลูกค้านอนไปโน้นเราก็งัดผมออกมาเนี่ย เพราะว่าผมเขานอนใช่ไหม เอียงไป ยกขอบ กัน แต่งทีละนิดทีละนิดจริงๆอุ้ย
คุณแมวค่ะ
โดนปรับ20เสร็จแล้วนะครับสองละสามละตำแหน่งที่สี่ความสูงอยู่ที่ไหนครับทีนี้ ติ่งหูใช่ไหมเนี่ยประมาณหวีเดียวครับเนี่ยตรงเนี้ย ใช้จุดตรงกลางระหว่าง2กับ3งัดขึ้นตรงนี้ก่อนเลยเนี่ย งัดขึ้นไปปุ๊บตีนผมอยู่ที่ไหนสันหวีอยู่ที่ตีนผมแล้วก็เอียงฟันหวีออกแค่นี้ อย่าแนบอย่างนี้นะครับถ้าแนบอย่างนี้สูงเลยนะ ตักแล้วก็เอียงออกครับงัดขึ้นเห็นไหม หนึ่งครั้ง เห็นฐานหรือยัง เห็นยังครับฐานความสูงอยู่ตรงไหน เนี่ยอยู่สุดฟันหวีนี่ อันนี้คือขอบทรงครับ นั่นตรงนี้ครับแล้วเก็บไปเชื่อมตรงนู้นวางมาเหมือนเดิม นิดเดียว นิดเดียว ผมเส้นเล็กบางมาก ที่เหลือเก็บตรงนี้ครับให้บางลง เก็บขอบตีนผมให้บาง ไม่ให้มีรอยกันเหมือนตะกี้นะครับ ให้มีลักษณะนวล ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับมาต่อเชื่อมตรงนี้ต่อมานี่เลยมาถึงนี่เลยนะครับ มาถึงขอบด้านหลังเลยดูนะครับงัดขึ้นไปเหมือนเดิมนะ งัดเอาตรงไหนเป็นเกณฑ์ทีเนี้ยฟันหวีไปวัดเกณฑ์ ฟันเนี้ย ดูนะครับตักขึ้นแล้วก็งัดขึ้นนะเห็นไหม ขอบพอดี แล้วก็งัดขึ้นมาหาขอบเชื่อมกัน ฐานต่อฐานงัดขึ้นนะครับ ที่เหลือเก็บนวลดึงลงมาผมก็ย้อนแล้วก็ดึงลงลักษณะนี้ค่อยๆดึง เห็นไหมครับนิดเดียว ค่อยๆดึง เหมือนกับวาดรูปอะไรสักอย่าง ค่อยๆประดิษฐ์ประดอยไปเรื่อย เสร็จแล้วมาตรงนี้ต่อครับ จุดที่5เชื่อมกันเหมือนเดิม ฟันหวีชิดฟันหวีเอียงออกไล่ นิดเดียว กัน จุดที่5แล้วนะ มาจุดที่6ครับทีนี้ เหมือนเดิม ส่วนกลางหวีงัดออก เห็นขอบแล้วตรงนี้นะครับ ขอบทรงอยู่นี้ งัดขึ้นเหมือนเดิมเห็นไหมครับยกมาหาฐาน ไล่ขึ้นนิดเดียว ให้มีลักษณะนวลไม่ให้มีความขาวนะครับ อยู่ที่การงัดผมทั้งหมดเลยนะครับฟันหวีเนี่ยต้องงัดผมให้ได้ให้ถูกต้องไม่งั้นก็ยาก เชื่อม ขอดูข้างหลังหน่อยเช็ค นิดเดียวจริงๆนะนิดนึง เสร็จแล้ว ตัวกันขอบแต่งขอบทรงดูนะครับตัวนี้ ของที่ วัดเลยใช่ไหมนะครับจิกตรงนี้ก่อนครึ่งหน้า จิกไปเลย แล้วก็โค้งลงมา ดันให้เป็นรูปจอน มุมเนี้ยสำคัญจะสวยไม่สวยอยู่มุมนี้ครับ มุมนี้เห็นไหม ก็จิกลงมา
ใส่สระอาลงไป
ใส่สระอาลงไป
ดันออกไป
ใส่สระอาเรียกลูกค้าอาอาอา
คว้านข้างหู คว้านไปนวลต่อเชื่อมเห็นไหมครับดึงหูออกนิดนึง จับเชื่อมลงมาเลยครับต่อเส้นนี้ยาวลงมาเลย เห็นไหมอาจารย์จะกันเข้าไปเนื้อผมนิดนึงนะครับ จะไม่กันตรงตรงนี้นะ กันลงมาเนี่ยมันจะไม่สวยกันเข้ามาเนี่ยจะดูรูปทรงมันคมกว่าไหม
ผมให้มันกินเข้าไปหน่อย
ครับผมมาดูข้างนี้ต่อครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะอาจารย์ เห็นยังแล้วก็คว้านลง คว้านหัวมุมเนี้ยมุมเนี้ยมุมเนี้ยจะสวยไม่สวยอยู่มุมนี้นะครับถ้ากันตรงเข้าไปนี่น่าเกลียดเลยนะ ดูไหม มาดูจอนเห็นไหมมันเป็นรูปจอนเป็นสระอาเหมือนที่ผมบอกไหม นะครับตรงเนี้ยนิดเดียว ข้างนี้ก็ดันออก คว้านไปนู่น ฝั่งโน้นไม่เห็นกันเนี่ยอะไรยืนมองหน้าต่าง มองหน้าต่างข้างบ้าน
มองข้างเดียวพอแล้ว
<laughs> ผมลูกค้าเส้นเล็กค่อนข้างเส้นเล็กแล้วก็บางนะครับกันต่อเนื่องเลยนะครับเห็นไหมเนี่ย ต่อเส้นให้มันได้เส้นตรงเนี้ยลงมาด้านล่างเห็นไหมครับมันจะมีกรอบอยู่แล้วเนี่ย ตามลงไปเลย เสร็จปุ๊บ ฉีดน้ำแต่งไปนิดเดียวไม่ต้องซอยเยอะแล้วก็มิดโกนกันซ้ำตามจอนเนี่ย ก็ประมาณนี้เป็นรองทรง ต่ำจอนบาง ต่อไปจะเป็นทรงวินเทจทรงสุดท้ายของแกแล้วเนี่ยได้2ทรงแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะแต่งให้ใหม่เนี่ยครับหลักการคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ขอบทรง เรียบร้อยแล้วครับ ไปกลับ